สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมเข้าสู่เกม League of Legends Wild Rift นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวละครนะครับผมตัวแชมเปี้ยนนะครับตัวตัวแชมเปี้ยนขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมตัวแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่า Blitzcrank นะครับผม เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะติด meta ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าเกมนี้ผมเล่นอาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับผมหรือว่ามันอาจจะขัดใจใครหลายๆคนนะครับว่าการดึงไม่แม่นนะครับผมอย่างนี้ครับผมดึงมาอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ในเลนนะครับผมคราวนี้เรามาอยู่กับตัว Miss Fortune นะยืนเลนด้วยกันโอ้โหโดน gank ครับผมโดน gank เยอะมากเลยนะครับอ้าว Lee Sin เข้าครับผม Lee Sin เข้าอย่างนี้อย่างนี้ก็เข้าไปช่วยแต่ว่าเราไม่มี skill สามนะครับผม เอานะครับผม ตัวละคร Blitzcrank นะเป็นตัวละคร support นะครับเป็น tank เป็น tank ด้วยเป็น support ด้วยแล้วก็มี damage ในตัวด้วยนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่มี damage ค่อนข้างแรงนะครับผม ultimate ระเบิดตุ้มตามนี่เรียกว่าเป็นตัวเดียวที่สามารถ ไม่ใช่ตัวเดียวนี่เป็นตัวที่มี damage ว่างั้นเถอะครับผม เออเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถ ยืนได้คนเดียวอะแบบเออไม่เป็นภาระของใครมากนะครับผม ถ้าเล่นดีๆไม่เป็นไม่เป็นภาระเลยนะครับเป็นตัวที่ทำเกมได้ดีพอสมควรนะครับผมบางทีก็สามารถ solo queue ตัว carry ตัว เอ ดี ซี ฝ่ายตรงข้ามได้เลยก็ว่าได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราขอกลับบ้านกันก่อนดีกว่านะครับผมเพื่อไปเอาของแล้วค่อยวิ่งกลับมานะจ๊ะ อ่าตรงนี้ก็จะปล่อย Miss Fortune เขาทำเลนกันต่อไปนะแบบเฝ้าเลนกันก่อนนะครับผม อ่า ก็จะว่าไปตามนั้นครับผมคราวนี้ ตัวป่าของเรานี่คือรีซินนะครับผมก็ จะว่าไงดีครับผมไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆเกมนี้ต้องไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้ารีซินเล่นดีนะครับเราก็ได้เปรียบถ้ารีซินเล่นไม่ดีเราก็ไม่ได้เปรียบนะครับผมฝ่ายตรงข้ามนี่เป็นซิงค์นะครับผมแล้วก็เป็นตัว เอสเรียลนะครับผมเอสเรียลนะตอนนี้ยังเป็น patch เก่านะครับผม ซึ่งอันนี้เอามาพากใหม่เฉยๆนะผมเอามาพากนะครับผมอ่าจากนั้นในในแมตช์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือเอสเรียลยังไม่ทำการ nerf นะครับผม ก็ยังเป็น patch ที่เอสเรียลยังคงมหา god อยู่เหมือนเดิมนะครับผม อ่า ก็ต้องเล่นกันต่อไปนะครับตอนนี้เขาโดนตอดโอ้โหโดนเล่นคาป้อมนะเอาไงดีครับผม skill มาดึงมากลับมาครับผมโอ้โหเรียบร้อยซิงตายแล้วโดน first blood ไปเรียบร้อยนะครับผม อ่าเดี๋ยวรอดูรอดู อ่าทางนี้ตัวเอสเรียลก็ทำการเว้นระยะห่างนะครับผม เพื่อไม่ให้โดน skill หรือว่าโดนจับนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอ cooldown นะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผมของตัวละคร เอ่อตัวแชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยน Blitzcrank นะครับผม ตัว skill ที่หนึ่งก็คือการ skill ดึงนะครับผมมี damage ด้วยนะครับผมดึงมาแล้วมี damage ด้วยนะแต่ว่า cooldown ค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับผม แต่ไม่ไม่ถือว่านานมากนะก็ถือว่าใช้ได้ดีครับผมถ้าออกลด cooldown ก็จะดีมากๆนะครับผม อ่า skill ที่สองนะครับเป็น skill ที่ทำให้เราวิ่งเร็วนะเอาพูดแบบง่ายๆเลยนะ พูดแบบง่ายๆนะครับผมก็คือ skill ที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแต่เมื่อมันวิ่งเร็วไปสักพักหนึ่งนะครับผมแล้ว skill นี้หมดเวลามันก็จะทำการ slow เรานิดนึงนะครับผม มันจะดู slow slow เลยนะ skill ที่สามนะครับผมก็คือติ่งโป๊นะครับผม skill skill ในการติ่งโป๊ก็คือเอ่อในการเอาหมัดเนี่ยครับกระแทกศัตรูนะครับผมให้ลอยขึ้นฟ้าหรือเป็นการ knock up ศัตรูนั่นเองนะครับผมให้ลอยขึ้นกลางอากาศนะครับในช่วงเวลาสั้นๆ เหมือนเป็นการ stun ในเวลาสั้นๆนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผมก็คือดึงมาแล้วก็ติ่งโป๊ะนะครับผมดึงมาติ่งโป๊ะดึงมาติ่งโป๊ะขึ้นไปนะครับผมก็คือ skill หนึ่งกับสามนะครับผมตรงนี้เราก็รับ damage ให้เพื่อนไปก่อนนะครับผมส่วน ultimate skill นะครับผม skill ที่สี่เป็น skill ระเบิดสายฟ้านะครับผม skill สายฟ้าตรงนี้ก็คือ มันจะระเบิดเหมือนกับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนระเบิดพลาสมานะระเบิดแล้วมันเป็นสายฟ้านี่อย่างนี้ครับผมกดไปแล้วนะครับผมนี่ก็คือ ultimate skill นะครับผมค่อนข้างแรงนะครับผมก็คือถ้าโดนตัว เอ ดี ซี ก็คือจุกเลยครับผมหรือบางทีเลือดครึ่งหลอดก็มีโอกาสตายได้นะครับถ้าโดนตึงโป๊ะแล้วก็โดนอ่า skill ulti นะครับผม ultimate ระเบิดตุ้มนะครับผม ก็ช็อตเดียวก็ตายครับผม ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ปล่อยๆไปครับผม พยายามดูโซนล่างให้ดีนะครับความสำคัญนะ จากการที่สังเกตนะครับผมในเกมนี้เมื่อกี้นะตอนแรกๆต้นต้นเกมนะผมก็คือตัวรีซินนะเอ้ยไม่ใช่ตัวรีซินดิ ตัวจินเฉานะครับผมซึ่งเป็นป่าฝ่ายตรงข้ามนะเขาชอบมาโซนบนนะครับผมโซนในโซนโซนมังกรนี่แหละ เราจะวิ่งข้างมาตลอดนะครับเห็นไหมไม่ดูดิมีซิงค์มาครับผมเราวิ่งไปทางนี้ครับผมซิงค์มาปุ๊บไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ตัว blitzcrank นะครับไม่ใช่ตัวที่อึดมากนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมใครที่คิดจะเล่นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ผมว่ากลางๆอ่ะ ผมว่ากลางๆนะ ถามว่าอึดมากไหมมันอึดไม่มากครับถ้าอึดมากนี่ผมต้องไปยกให้ตัว เอ่อมีนาซัตกับตัวเอ่ออะไรนะมอร์ไฟนะครับตัวหินนะ น่าจะอึดพอสมควรอยู่นะครับตรงนั้น เท่าที่คิดตอนนี้นะเท่าที่คิดได้ตอนตอนนี้นะครับผม ส่วนที่เหลือก็ค่อยๆว่ากันไปอาจจะเล่นตัวอื่นก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันออกกึ่ง damage นะครับผม อ่าตัว blitzcrank มันเป็นกึ่ง damage ค่อนข้าง damage แรงมากกว่านะมันจะเป็นเน้นทาง damage มากกว่านะครับผม ดึงมาแต่ละทีนี่คือดับดับดับตลอดนะครับผม แต่ถ้าออกเป็นแท้งเลยก็ได้นะครับผมก็จะอึดขึ้นพอสมควรนะครับคราวนี้เราก็มาดูมังกรนะครับผม มังกรก็ไม่มีอะไรนะก็เลยปักวอร์ดไว้ก่อนนะครับผมอ่าดูดีไปเลยนะ ซิงนะครับผมเป็นตัวละครที่น่ารำคาญตัวหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่า ถ้าเล่นแล้วมันเก่งไหม มันอยู่ที่ตัวบุคคลหรือ player นะ skill play แต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้าเล่นตัวนี้เก่งก็เก่งนะครับผมซึ่งตัวผมเองเป็นคนที่ชอบซิงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเล่นในคอมนะ ใน พี ซี นะครับผมแต่ว่าเล่นใน Wild Rift คือไม่ค่อยได้จับแกหรอกเพราะว่าเล่นยากครับผมเข้าถึงตัวยาก อย่างถ้าเจอทีมฝ่ายตรงข้ามเป็นเอสเรียวนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับผมตอดลูกเดียวครับผม ดังนั้นซิงค์นี่จะออกของถึกสักหน่อยนะ ถ้าเป็นของซิงค์นะ ของถึกแล้วก็เร่งเลือดเร่ง mana ไปนะครับ แต่ Blitzcrank ไม่ยากครับผม ออกแท้งเฉยๆก็ damage แรงนะครับผม คือ skill ส่วนใหญ่จะเป็นการทำจังหวะทีมนะครับผม ทำ ซี ซี นะฮะ อ่า วิ่งไปดึง ดึงได้นี่คือโหยจุก บอกเลยว่าจุก ไม่ตายก็จุกอะ อย่างนี้ครับผม อาจจะมีการ เอ่อ แฟดเข้าไปหานะ ใช้ spell flash เข้าไปหาแล้วก็ ulti เอ้ย ใช้ ใช้ skill สามแล้วก็ ulti นะครับผม อ่า ตึงโป๊แล้วก็ ulti ก็ได้นะครับผม บางคนก็ทำอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้คุบแบบว่าครบแบบว่าตายจริงๆนะ ก็คือ หนึ่ง สาม แล้วก็ ulti ไปเลยนะครับ มันมีโอกาสตายสูงมากๆเลยล่ะ เพราะ damage จาก skill หนึ่ง damage skill สาม แล้วก็ ulti นะครับผม เอาดึงมาได้ครับ ดึงได้ครับผม ปั๊ม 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 ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่ตายวะ ไม่ตายแล้วผม เอ้ย ตายนะครับผม ตายแล้วนะ มิสฟอร์จูน แฟดเข้าไปจัดการนะครับผม แฟดทะลุไปเลยนะ แต่ตอนนี้ต้องวิ่งหนีก่อนครับ มันปล่อย มันปล่อยพิษนะครับผม ตัวซิงค์ปล่อยพิษนะครับผม ชิบหายแล้วนะครับผม เอาแล้ว มิสฟอร์จูนเราตายครับผม แหม อุตส่าห์ดึงได้ครับ แต่ว่า damage ไม่ไหวครับ มันเปิด ulti นะครับผม อ่า ตัว ผมก็ไม่ ผมก็จำ จำ ulti ไม่ได้ฮะ สำหรับตัวซิงค์ครับ แต่ว่า ulti ของซิงค์นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบเด้งเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเด้งเลือดนะครับผม รับ damage เด้งเลือด น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวต้องกลับไปอ่านอีกทีนึงนะครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันตรงนี้ เพราะว่าก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้จับแล้วตอนนี้ คือในคอมก็ไม่ได้จับมานาน โหย ห้าปี หกปีแล้ว <laughs> นานมากเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็เล่นตัวนี้ไปก่อนนะ ใครที่คิด คิดจะเล่น rank นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยว่าเล่นง่ายนะครับผม ถามว่า เฮ้ย มันจะเล่นง่ายเหรอพี่ มันต้องใช้จังหวะในการดึง ผมว่าเราไม่ได้จะแบบเล่นไม่ได้หรอกมั้ง สำหรับการดึงเนี่ย ก็แค่ดึงเฉยๆนะครับผม ดึงไปเฉยๆ โดนก็คือแจ็คพอตนะ ไม่โดนก็ว่ากันไป ก็เดิน เดินล่อเดินหลบอยู่อย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ล่อ ล่อรับ damage แล้วก็หลบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะ จะมี เอ่อ skill ดึงมา cooldown เสร็จแล้วก็ดึงต่อนะครับผม ทำอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับผม อย่างงี้เราก็สามารถทำให้เพื่อนได้จังหวะดีๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะวิ่งผ่าไปดึงอย่างเดียวแบบไม่ดูเลือดตัวเองนะครับผมว่าทีมมีกี่คน อย่างงี้นะครับผมดู step นี้ครับผม ก็คือ เออฝ่ายตรงข้ามมาเยอะนะครับผม แล้วตัวทีมเรามันค่อนข้างจะมี carry อย่างเดียวนะ มีตัว ซี ซี อย่างเดียวนะ เอ้ยไม่ใช่ไหมเป็นตัวพวก เอ ดี ซี นะครับผม แล้วคราวนี้เราไม่สามารถเข้าไปช่วย fight ได้นะครับผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าช่วย fight ไม่ได้นะ ซึ่งทีมเราบางจัดๆนะครับ แล้วทีมเขามาเยอะมากนะครับผม ดูจากอาคาริเมื่อกี้น่าจะตายไปแล้วใช่ไหม ยังไม่ตายนะครับผม อาคาริยังไม่ตาย โอเคนะครับ แต่ว่ามิดฟอร์จูนผมตายไปซะแล้วนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับผม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็คุมคุมเลนตัวนี้ต่อนะครับผม แต่ขอกลับไปออกของหรือว่าไปเพิ่มไปเติมเลือดอะไรกันก่อนดีกว่านะครับ โอเคโหลีซินเอาแล้วครับผม อ่ะไม่เป็นไรปล่อยเขาลุยไป ถ้าเขาทำได้ก็ทำไป โดนลุมขนาดนั้น จะตายหรือเปล่าเนี่ย โอเค ตายสมเชมจริงๆครับผม เรียบร้อยไปแล้วนะ เจอซิงค์นะครับผม วิ่งเข้าไปน่าจะ ulti เอ้ย น่าจะแบบดึงกลับมาแล้วก็ปล่อยพิษใส่นะครับผม โอ้โห double kill ด้วยนะ โอ้โห rampage เลยครับผม สู้ยากนะครับอย่างนี้ ได้กินฟรีสองซะแล้วนะครับผม สำหรับตัวซิงค์นะครับผม ฟิถามว่าซิงซิงค์เกิดดีไหม ผมว่าดีมากๆนะ ถ้าคุณทำให้มันเขาเกิดได้นะ เพราะว่า โอ้โห ดึงได้ดึงได้ ulti ใส่ อู้ อันนี้เป็นท่าที่สวยมากเลยนะครับผม เพราะว่าอะไรครับผม เราดึงเข้ามาปุ๊บ แล้วเขาแล้วมิสฟอร์จูนทำการ ulti ใส่ แล้วเขาวิ่งตรงออกไปนะครับ ไม่ได้วิ่งวิ่งหลบซ้ายหลบขวานะครับ รับ ulti เต็มๆนะครับผม ยิ่งรับ ulti มิสฟอร์จูนมากเนี่ยผมแบบโอ้โหโคตรเจ็บบอกเลยนะครับมิสฟอร์จูน ulti มันมันเจาะก่อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่เข้าลึกมากจริงๆนะ ถ้าเจอจังๆนะครับ แล้วออกของเต็มนะครับผม เขาเป็นสายคีเอาแล้วครับ ตรงนี้เริ่มมีการ โอ้โห กดซอนย่า เอาไงดี เอาไงดี ไปช่วยเพื่อนนิดนึง เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ไหวไหมนี่ ไหวไหมนี่ เฮ้ย ช่วยเพื่อนไม่ได้นะผม ไม่เป็นไร เอาเพื่อนไปบุกทางนู้นละ อยากจะเข้า เข้าไปนะ อยากจะเข้าไปมากๆครับ แต่ว่าเลือดไม่พอแล้ว ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว ได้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 ครับผม แต่ก็คงจะไม่ได้ครับ ตรงนี้มันเข้าป้อมไปแล้วนะ เอ้ย ป้อมมันแตกนี่หว่า เฮ้ย แต่ว่ามันมีตัวกันนะ เป็นตัวอารินะครับผม อาริมารับ มารับไว้ก่อนนะครับผม อาริก็จะแย่แล้วครับผม ทีมเราแย่กว่านะครับผม เรียบร้อยไปแล้วนะ เราไม่กล้าเข้าไปสู้นะครับผม พยายามหลบ หลบ skill ก่อน ถ้าอาริมี ulti เราก็ตายคู่ครับผม เพราะว่า ulti อาริคือการพุ่งเข้าไปหานะครับ พุ่งแล้วทำ damage ด้วยนะครับผม ไม่เป็นไร กลับบ้านไปก่อนครับ ได้ item มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นโมเมนตัมนะครับผม ตัวนี้จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับผม <laughs> มันเป็นมันเพิ่มเกราะแล้วก็การโจมตีแบบโมเมนตัมนะ แบบเออดึงมาตึงโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแหละ ไอ้พวกนี้แหละทำให้รุนแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วนะ ตรงนี้ ถือว่าดีนะโอ้ถือว่าดีจริงๆ ทำให้เราวิ่งเร็วตีแรง คือ skill ส่วนใหญ่นะ มันจะเป็น skill เวท ผมเข้าใจนะครับผม แต่จะมีอยู่ skill หนึ่งมั้ง skill ตึงโป๊ะหรือเปล่า ใช่ไหม เออ ใช่ครับ ไอ้ตึงโป๊ะนั่นแหละครับ มันเป็นกายภาพนะครับผม นะ skill นั้นเป็นกายภาพนะ ที่เหลือก็เป็น skill เวทนะครับผม <laughs> skill สามเรียกตึงโป๊ะครับ ลอยขึ้นฟ้านะ โอ้โห สนุกมากบอกเลย คราวนี้ฝ่ายตรงข้ามมันก็มีตัวออเรนาด้วยครับผม น่ารำคาญตัวนี้น่ารำคาญมาก เอาแล้วไฟกันไฟกันตรงนี้ครับผม มันจะแย่งมังกรแล้วได้ ulti ไหม ulti ใส่ปึ้งทีเดียว โอ้โห เลือดหายวบเลยครับผม สุดยอดเลยนะตัวนี้ จะวิ่งหนีนะครับ ตัวซิงค์เรียบร้อยครับ ตายครับ เจอรีซินหลบหลบล็อกหลบครับผม โดนล็อกหลบ เอาแล้ว ตรงนี้วิ่งมาออเรนานะครับผม จะมาป่วนครับผม แบบประมาณว่ามาช่วยเพื่อนแต่มาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาแต่ว่าตัวเอสเรียวยังห้าวอยู่ครับผม เราปล่อยเขาห้าวไปก่อนเพราะเรายังไม่อยากสู้ตอนนี้ครับผม เพราะ skill เรายัง cooldown แล้วก็เพื่อนไม่พร้อมนะครับผม อีกอย่างหนึ่งตัวผมเองนี่ก็คืออาจจะจับไม่ได้ตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะมี skill ในการ blink หนี แล้วก็แฟดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม เอ่อ มันค่อนข้างจะพลิ้วไหวนะครับผม อ่า แล้วก็ปักไว้ก่อนนะ ปักบอร์ดไว้ก่อนนะ เพื่อความเช็คความปลอดภัย แล้วก็เช็คดูว่าเพื่อนหรือศัตรูหรืออะไรจะมาตีนะครับผม จะได้รู้ อ้าว ตีซะอย่างนั้นนะครับผม อ้าว ได้ก็ได้ เอาตีก็ตีนะครับผม อ่า แล้วตีก็ตี อ้าว มาดิ มิสฟอร์จูน มาช่วยหน่อยเร็ว เออ นั่นแหละครับผม ให้เขาเข้ามาช่วยเราอย่างนี้นะครับผม ก็จะทำ damage กับตัวมังกรนะครับผม ได้ดีมากๆเลยนะครับผม มังกรแดงด้วยนะ มังกรแดงนี่ถ้าจำไม่ผิดเพิ่ม damage มั้ง ใช่ไหม เพิ่ม damage นะ มังกรดินเพิ่มอะไรวะ เพิ่มเกราะ เพิ่มโล่ป่ะ มังกรลมเพิ่มความเร็วป่ะ มันก็จะมีไม่กี่ตัวครับผม อ้าว ปักบอล เฮ้ย เข้ามาอย่างนี้แย่แล้วครับผม จะตายขาป้อมไหมเนี่ย เอ้ย โอ้ โดนดึงกลับด้วย เรียบร้อย ตายครับผม คือเมื่อกี้จะหนีได้นะ แต่ว่า damage ของเอสเรียลนะครับ ปล่อย ulti ใส่ สังเกตนะครับ อัน ulti ของเอสเรียลพุ่งมาใส่นะครับ แล้วก็ เอ่อ ออเรน่าครับผม ใช้ลูกกลมๆนะ ทำ damage เพิ่มครับผม ก็ตายครับ โดนปิด โดน โดนปิด damage นะ โดนปิด damage โดยอารีนานะครับผม เอาไงดีเพื่อนเราครับผม เหลืออยู่สองคนแล้วครับผม เหลือมิสฟอร์จูนกับตัวไทนาเมียนะครับผม โอ้ ลืมพูดถึงไทนาเมียเลยเนาะ ไทนาเมียก็มา เอ่อ solo lane มา off lane ให้ได้นะครับผม ตอนนี้ อืม ก็ดีนะครับผม ดีดีมากเลย ไทนาเมียนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่มี skill ที่น่าสนใจนะ เป็น skill อมตะในการเก็บ stack นะครับผม ให้เราเก็บ stack ไปเรื่อยๆจากการตีนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ ไทนาเมียจะไม่ชอบตัวที่เคลียร์ creep เร็วมากๆนะครับผม ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาเนี่ย เลี้ยง creep มาเยอะนี่ โอ้ ชอบมากครับผม นั่นแหละครับ แต่ว่าเจอพวก outplay เก่งๆนี้ ไทนาเมียไม่เก่งครับผม อาจจะเจอพวกฟิโอราอะไรเงี้ย ไทนาเมียก็ไม่กล้าสู้ครับผม แบบโดนตอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โดนตอดไปเรื่อยๆแล้วทำให้เราถูกบีบ บีบไปในจุดที่ไม่มี stack ในการโจมตีอะครับ ก็เสียเปรียบแล้วไทนาเมียครับผม แค่นั้น โดน โดนพวก ซี ซี stun อะไรอย่างเงี้ยนานๆเนี่ย จบเลยนะ พวกลักว่าอะไรอย่างเงี้ย สู้ยากครับผม แต่ใครเล่นเป็นก็ดีครับ พลิ้วไหวดีครับ เอาแล้วครับ จินเฉานะครับผม พร้อม skin สุดเท่นะครับผม แหม skin นี้ไม่มีแจกนี่ แปลว่าเขาซื้อมาด้วยความใจรักนะครับผม ด้วยความเสน่หานะครับ งี้เราก็ต้องตอบสนองเขาสักหน่อยครับผม เอาแล้ว เขาเริ่มมาทางนี้แล้วครับผม ซิงค์ ซิงค์ดักในพุ่มนะครับผม แต่ว่าเดินออกไปดู ไปดูมังกรนะครับผม เอาแล้วครับ เจอ ไปเจอกับลีซินนะครับผม ลีซิน ปึ๊บ ว้าว วิ่งมาอย่างนี้ครับผม โดน slow โอ้ ไม่น่า slow เลย ซิงค์โดนไล่ครับ ลีซินยิงไม่โดนครับผม อะไรครับเนี่ย แต่ดึงโดนครับผม เราดึงโดนครับ ulti ใส่ปุ๊บ หายไปครึ่งหลอดแล้ว ตอนนี้เหลืออีกครึ่งหลอดนะครับผม รีบจัดการนะครับ ก่อนที่ซิงค์จะปล่อยพิษไป ulti ไหม ไม่ ulti นะครับผม ตายก่อนนะ เรียบร้อยครับ เราจบตรงนี้ได้ไป double kill ไปเจอตัวออเรนาตายอีกทีหนึ่ง ได้เอสเดียลนะครับผม โอ้โห เอสเดียลตายจบเลยครับผม เอ้า แต่ว่าอาคาริตายครับ เจอ เจออะไรครับเนี่ย โอ้โห จินเฉามาดักอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม ก็ไม่รู้นะว่าดักไว้หรือเปล่าหรือไงครับผม แต่ว่าเมื่อกี้กล้องมันไม่ได้ดูตรงนั้นทัน โอ้ตรงกลางครับผมตรงกลางอาลียาวเลยอาลียาวเลยอย่างนี้ไม่ได้นะอาลีเธอจะเก่งเกินไปแล้วไม่ได้นะผม skill สองพุ่งใส่นะครับวิ่งไปเรื่อยๆครับผมแต่เพื่อนก็ไล่ไปแล้วแหละไม่เป็นไรเราก็พยายามเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะครับผมเอ่อถ้าพูดถึงเรื่องการเคลียร์ creep นะครับตัว Blitzcrank เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ creep อาจจะไม่เก่งมากนะเป็นตัวต้องต้องบอกเลยว่าเป็นตัวทำจังหวะทีมที่ดีครับผมแต่ว่าไม่สามารถเคลียร์ creep ได้เร็วพอนะผมพูดอย่างนี้นะเพราะว่าสังเกตหลายครั้งแล้วไงถ้าเราไม่ได้ออก damage ใช่ไหมเราเป็นออกพวกเวทพวกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ตีแบบเคลียร์ creep ได้เร็วขนาดนั้นก็สามารถเคลียร์ได้แต่ไม่ได้เคลียร์นะครับตอนนี้เป็นการล็อกหลบนะครับผมในการตีป้อมนะครับผมอ่ะไหนๆก็ตีไม่ตีไม่ตีไม่ได้เออตีแตกนะครับผมตีแตก ulti ใส่หน่อยนึงตายครับผมตายเหมือนเดิมนะแต่ว่าถามว่าการทำอย่างเงี้ยดีไหมดีครับผมเพราะอะไรครับผมเพราะว่าหนึ่งเราอาจจะตายก็จริงแต่ว่าเพื่อนเราไม่ตายใช่ไหมเราตายเพราะเราเป็นตำแหน่ง support ด้วยอย่างหนึ่งก็คือเป้าหมายของเราคือป้อมนะครับผมเมื่อป้อมแตกแล้วเราตายก็ไม่เสียดายครับผมอ่าเราได้ป้อมไปแล้วนะครับผมพวก tier หนึ่ง tier สองก็จบไปแล้วนะฮะต่อไปเหลือป้อมในแล้วครับผม tier สามแล้วผมเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปตรงนี้ครับผมโอ้โหนะขอดูสักนิดนึงนะผมโอ้โหเอาแล้วครับมิดฟอร์จูนโดนล่ออีกแล้วนะตึ๊บอืมคุณลงแขกมิดฟอร์จูนผมได้ยังไงเนี่ยไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วนะโอ้ไทนาเมียนะครับผมไทนาเมียนะก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะไปเขาเรียกว่าปีกวิเวกอะ <laughs> เขาปีกวิเวกไปคนเดียวนะครับผมเขาก็จะขึ้นไปข้างข้างบนแบบลงล่างอะไรอย่างเงี้ยพยายามเก็บเลนเคลียร์กระแส creep ให้เราได้นะครับแต่ตรงนี้เราต้องช่วยเพื่อนในการทำ damage แล้วก็ปิด damage ให้เพื่อนนะแต่ว่าเข้าลึกเกินไปครับผมตายซะแล้วครับลีซินโอ้ไม่น่าเลยนะครับผมแต่ว่าเก็บไปเหมือนกันนะอืมอยากจะช่วยเหลือเกินแต่ว่า skill ไม่พร้อมจริงๆเพื่อนเอ้ยคราวนี้ก็ทีมเราก็ตายไปหมดแล้วไทดาเมียครับตรงนี้โดนลุมอยู่ข้างบนนะครับผมสกรรมยำเละเลยครับเรียบร้อยเอ็ดเลี้ยวแดกไปแล้วนะครับผมโอ้โหไม่น่าเลยเพื่อนหัวกุดเลยอ่ะเพื่อนสั่งว่าให้เราไปเช็คนะครับผมที่บารอนนะครับผมให้ไปเช็คแล้วก็ปักวอร์ดไว้ก่อนนะครับผมเผื่อศัตรูเข้ามาวุ่นวายแถวบารอนนะครับถามว่าตอนนี้เข้าไปตีได้ไหมไม่ได้นะครับผมว่า damage ไม่พอแน่ๆครับผมเราก็คงก็ต้องรอก่อนนะรอมัสเตอร์ยีครับผม <laughs> ทุยไม่ใช่ขอโทษครับผม <laughs> ขอโทษรอลีซินนะครับผมตัวทำ damage หลักนะมีลีซินมี carry เอ ดี ซี นะครับผมตัวนี้มิดฟอร์จูนนะครับผมคือจริงๆมันต้องรอหลายตัวเลยครับผมจะมาแค่ไม่กี่ตัวไม่ได้นะเพราะว่า damage เราไม่เพียงพอแน่นอนกับการตีบารอนนะหนึ่งตัวเพื่อนบอกให้หนีครับเราพยายามเช็คข้างหลังนะครับถามว่าถ้าเข้าไปตอนนี้ก็ดีนะแต่ว่า ไม่ไหวจริงเพื่อนไม่อยากเข้าอ่ะดูแล้วมันแปลกๆเอาต่อไปเป็น Elder Dragon นะครับผม เข้ามาสู้กับ Elder Dragon นะครับตรงนี้ก็ยังไม่รู้นะแต่จะเป็นมังกรตัวสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> ตัวที่สามนะครับน่าสนใจตรงนี้แล้วว่าเลือดมันเยอะมากนะครับผมอึดมากเอาแต่เพื่อนเข้ามาโดนโอ้มีการ gank เกิดขึ้นครับเราดึงโดนนะตอนนี้ได้มาแล้ว Blitzcrank ได้ first blood ได้ได้ big damage ไปนะครับเออจบไปอีกหนึ่งตัวแล้วซิงก็ตายครับผมเราได้สองตัวไปแล้วนะครับผม Elder Dragon ยังออกมาอยู่ครับผมเดี๋ยวมันจะรีมันจะรีเลือดนะตอนนี้ เราต้องตีไปก่อนนะตีไปก่อนโอ้กลับไปแล้วนะครับผมอ่าเรียงตีให้มันแตกแตกสิครับผม ulti ใส่ทีเดียวก็แตกเลยนะครับผม คือใจร้อนนะครับผมถ้าเราไม่ ulti เดี๋ยวอย่างอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับเห็นเห็นไหมสังเกตนะครับว่ามี ulti เอสเรียวนะครับผม ulti เอสเรียวนะครับยิงเข้ามาจากระยะไกลเพื่อจะมาลัด dragon ของเรานะครับผม Elder Dragon ก็เป็นของเราในที่สุดนั่นเองครับผมตอนนี้ object เราก็ได้เยอะนะครับ ทั้งเงินนำแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับผมโอ้โหดึงโดนด้วยสวยงามว่าตื้ม ulti ใส่เห็นไหมตายในดอกเดียวเลยนะครับผมนั่นแหละที่ผมบอกว่าตัวนี้ damage มันแรงจริงๆนะครับผม อ่าแบบบางทีก็ไม่ต้องทึไม่ต้องพึ่งใครครับผมโดดๆเลยครับวิ่งมาใส่ปุ๊บตุ้มตามตุ้มตามแตกเลยนะครับผม เท่าที่เล่นมาหลายตานะแต่ว่าเซตนี้จะเป็นเซตพิเศษนะผมอาจจะออกเป็นอ่าแท้งแล้วก็เวทแล้วก็ลด cooldown เน้นไปที่ ultimate skill นะครับผม เห็นไหม ultimate skill cooldown เร็วมากนะครับเพราะว่าผมใส่ item ที่ลด ultimate skill นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้กดใช้ไม่ได้กดซื้อเลยนะครับผม <laughs> แต่ cooldown มันก็มีแต่ลด cooldown เนาะ นี่ครับผมหมัดตึงโป๊นะครับผม โอ้โห slow จังเลยนะตอนนี้ ใกล้จบแล้วครับเราเราจะเคลียร์ให้จบเลยนะผมถ้าเรายื้อไปอีกนิดนึงนี่ทีมเขาเกิดแน่ๆครับผมแล้วก็เป็นอันว่าจบในที่สุดนั่นเองนะครับเนื่องจาก item ก็ยังออกไม่ครบไม่สุดเลยนะครับ อ่า จบไปแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูหรือว่าท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกันเป็นกำลังใจกดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือถูกใจอะไรยังไงนะครับ อ่าก็ช่วยกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาเจอกันใหม่อีกทีนึงนะครับผมบ๊ายบายนะครับ
Shut up.
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆและถ้าไม่อยากพลาดความสนุกก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ